สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อม grid tie อินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ SUOER รุ่น 1000 VA ตัวนี้ส่งมาจากกทม ลูกค้าแจ้งว่า grid tie ผลิตไฟได้น้อยกว่าปกติ แล้วก็ มี ความร้อนสูงก็คือร้อนกว่าปกติ ผลิตไฟได้น้อยกว่าปกติ ตรวจเช็คพบว่ามีตัว Surge Protection ไหม้ ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านั้น 2 อาทิตย์มีฝนตกฟ้าคะนอง แล้วก็มีฟ้าผ่าด้วย ฟ้าผ่าใกล้ๆบ้าน ก็ตรวจพบว่ามีตัว Surge Protection ไหม้แล้วก็ตัว grid tie ผลิตไฟได้น้อยกว่าปกติ แล้วก็มีอาการร้อนกว่าปกตินะครับ ก็เลยส่งมา ตรวจซ่อม เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมจะลอง ทดสอบเบื้องต้นดูก่อนว่า มันผลิตไฟได้น้อยกว่าปกติ ยังไงนะฮะ เดี๋ยวลอง test กันดูเบื้องต้นก่อน เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ ที่ 42 โวลต์นะครับ limit กระแสไว้ที่ 3 แอมป์ ลองทดสอบดูเบื้องต้นนะฮะว่ามันทำงานได้หรือเปล่าผลิตไฟออกมาเป็นยังไง ตอนนี้ตัว grid tie เริ่มทำงานนะครับ กำลังการผลิต เกิน 100 วัตต์นะฮะ นี่นะครับที่ผม limit กระแสทาง DC Input ไว้ที่ 3 แอมป์เนี่ยนะครับเพื่อเอาไว้ตรวจเช็คตัวเครื่องว่าปกติหรือเปล่า นะครับที่แรงดัน DC 42 โวลต์ กระแส 3 แอมป์ถ้า grid tie ทำงานได้ปกตินะครับมันจะมีกำลังทางด้าน Output เนี่ยอยู่ประมาณ 100 วัตต์นะฮะซึ่ง ตอนนี้นะครับ grid tie ตัวนี้ ก็ผลิตไฟทางด้าน Output อยู่ที่ประมาณ 100 วัตต์นะครับอยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ก็แสดงว่า มันก็ไม่ผิดปกตินะ นี่นะครับ ก็ผลิตไฟได้ปกตินะฮะแต่อาการที่ว่ามันพอขึ้นไปถึง100 วัตต์แล้วตกมาเป็นศูนย์เนี่ยเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่า ใช้ power supply ในการทดสอบนะครับเมื่อมันถูกดึงกระแส จนถึง 3 แอมป์แรงดันของ power supply มันก็จะตกนะฮะทำให้ grid tie ตัด นะครับ นี่นะครับ100 วัตต์นะฮะ ลูกค้าแจ้งว่าผลิตไฟได้น้อยนะครับ ตัวเครื่องร้อนกว่าปกติ แต่ว่า test เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ก็ปกติเดี๋ยวผม จะปรับกระแสขึ้นไปสูงสุดที่ power supply ตัวนี้จ่ายได้นะครับ 18 แอมป์ ก็ จะต้องได้กำลังวัตต์อยู่ที่ไม่ต่ำกว่า 590 นะฮะ ถ้าขึ้นไปถึง 590 เนี่ยก็แสดงว่าปกตินะ นะครับ 580 596 นะฮะ เท่าที่เห็นเมื่อสักครู่นะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบหนึ่ง594 นะครับ ก็แสดงว่ามันปกตินะฮะกำลังการผลิตก็ถึง 590 นะครับ แต่สิ่งที่ไม่ปกติก็คือพัดลมไม่ทำงาน นะครับ ซึ่งโดยปกติเนี่ย ถ้ากำลังวัตต์เกิน 450 หรือเกิน 500 วัตต์ขึ้นไปเนี่ยพัดลมจะต้องทำงานแล้ว แต่ตอนเนี้ย พัดลม ไม่ทำงานนะครับ พัดลมยังไม่ทำงานแสดงว่าพัดลมมีปัญหา ทีนี้ลูกค้าแจ้งว่า ตัวเครื่องมันร้อน ผิดปกตินะฮะก็คือร้อนกว่าปกตินะครับ ก็แสดงว่าพัดลมมันไม่ทำงานลูกค้าอาจจะไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าตัวพัดลมมันทำงานหรือเปล่านะครับเพราะตอนนี้พัดลมไม่ทำงาน ก็เลยทำให้ตัว grid tie เนี่ยร้อนกว่าปกติ ไอตัวนี้ซิงค์ลูกค้าก็ติดมานะครับ ตัวติดมา2อันนะฮะแต่อันนี้หลุดเพราะว่าลูกค้า แพ็คเครื่องลงกล่องมาไม่ดีนะครับทำให้เกิดการกระแทกหลุดนะฮะ ก็เดี๋ยวลูกค้าต้องไปติดเอาใหม่นะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าใช้กาวอะไรติดมานะฮะ แต่จริงๆแล้วไอตัวเนี้ยนะครับ ไอชิ้นเนี้ยมัน คือติดมันแทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะว่าฝาตัวเนี้ย คือ ไอชิ้นที่ระบายความร้อนมันจะเป็นชิ้นนี้นะฮะ ชิ้นนี้กับชิ้นด้านนี้นะครับ ส่วนตัวฝาปิดเนี่ยมันแค่สอดเข้าไปหลวมๆเพราะฉะนั้นมันช่วยระบายความร้อน ได้นิดหน่อยเท่านั้นเอง การที่เราเอาซิงค์มาติดตรงนี้มันก็แทบจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับ ก็ซิงค์ที่ระบายความร้อนจะเป็นชิ้นนี้กับชิ้นด้านข้างนี้นะฮะ ครับเดี๋ยว แกะ ตัวเครื่องตรวจเช็คพัดลมดูนะครับ พัดลมไม่ทำงานทั้ง2ตัวเลยนะครับ ลองดูว่าพัดลมมีปัญหาอะไรนะฮะ ครับตรวจเช็คพัดลมแล้วก็พบว่าพัดลม ตัวนี้ เสียนะครับตัวนี้เสีย มันฝืดด้วยมันคงจะไม่หมุน อยู่นานนะฮะก็เลยทำให้มันเสียนะครับตัวนี้ส่วนพัดลมตัวนี้ ฝืด นะครับ ก็เลยทำให้มันไม่หมุนแต่ยังไม่เสียนะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะแก้ไขโดยการ หยอดน้ำมันให้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวที่ยังไม่เสีย หยอดน้ำมัน ใส่จาระบีลงไป ก็อาจจะใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ผมมีพัดลม นี่นะฮะเป็น ไซส์ พัดลม24โวลต์ขนาด5020ความหนามัน50มิลนะครับแต่ว่า พัดลมของเดิมเนี่ยนะครับมันหนาไม่ถึง50มิลนะฮะ นะครับ ซึ่งตัวที่ผมมีอยู่เนี่ยมันหนากว่า ผม สามารถเปลี่ยนให้ได้แค่ตัวเดียวนะครับก็คือตัวในตำแหน่งนี้ เดี๋ยวผมจะย้ายตัวเนี้ยมันไม่เสียเดี๋ยวถอดออกมาหยอดน้ำมันแล้วก็ย้ายไปไว้ แทนตำแหน่งตัวนี้ตัวนี้มันเสียนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ ใส่เข้าไปในตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่ามันสามารถใส่ได้ มันไม่สามารถที่จะใส่ในตำแหน่งนี้ได้นะครับเพราะว่ามันหนาพอมันหนาใส่ลงไปปุ๊บมันจะติดตัวซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มันไม่สามารถที่จะใส่ไปได้เพราะใส่มันติดซิงค์ระบายความร้อนเวลาเราใส่เข้าไปเนี่ยฝาปิดตัวนี้นะครับมันจะปิดเข้าไปไม่สนิท แล้วไอ้พัดลมขนาดเนี้ยนะครับ ความหนาขนาดเนี้ยผมลองหาดูแล้ว มันไม่มีนะฮะมันไม่มี มีแต่ขนาด50มิลนะครับซึ่งไม่สามารถที่จะใส่ตัวนี้ได้ แต่ว่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่ในตำแหน่งนี้ ส่วนในตำแหน่งนี้ใช้ของเดิม1ตัวนะครับที่มันไม่เสียแต่ว่าเดี๋ยวแก้ไขมันฝืดนะฮะก็หยอดน้ำมันหยอดจาระบีน่าจะใช้งานได้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ทีนี้การใช้งานนะฮะ grid tie inverter นะครับก็ผมก็เจอ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวที่ พัดลมพังแล้วก็ทำให้ grid tie inverter เสียหายนะครับเพราะนั้นการใช้งานเนี่ยเราต้อง ตรวจเช็คมันทุกวันนะครับ ต้องดูทุกวันนะฮะ ว่า พัดลมมันทำงานปกติหรือเปล่านะฮะเพราะว่าพวกนี้การใช้งานเนี่ยพัดลมมันทำงานตลอดทั้งวันนะครับ ซึ่งเราใช้งานเดือน2เดือน3เดือนเนี่ยพัดลมพวกนี้นะฮะมันไม่ใช่พัดลม เกรดดีนะครับมันก็เป็นพัดลมทั่วๆไป ซึ่งประมาณสักไม่กี่เดือนเนี่ยมันก็เริ่มมีปัญหาแล้วเริ่มฝืดแล้ว นะครับพอมันฝืดไม่หมุน ก็ทำให้ การระบายความร้อนของตัวเครื่องเนี่ยระบายความร้อนได้ไม่ดีตัวเครื่องมีความร้อนสะสม จนพังในที่สุดนะครับก็เจอค่อนข้างเยอะในกรณีที่พัดลมเสียทำให้ตัว grid tie inverter พังนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้งานเนี่ย ต้องหมั่นตรวจเช็คในเรื่องของตัวพัดลมนะฮะไม่ว่าจะเป็น grid เงิน grid ทองหรือว่า grid ตัวแดง ก็เหมือนกันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น grid รุ่นใดก็แล้วแต่ที่มีพัดลมระบายความร้อนก็หมั่นตรวจเช็คนะครับ อินเวอร์เตอร์ off grid ก็เช่นกันนะฮะใช้งานก็หมั่นตรวจเช็ค ตัวพัดลมระบายความร้อนหน่อยนึงว่ามันทำงานปกติหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวผมจัดการเปลี่ยนตัวนี้นะฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนพัดลม1ตัวอีกตัวหนึ่งตัวนี้แกนฝืดนะครับก็ ทำการแก้ไขโดยการ หยอด จาระบีเข้าไปที่แกนนะครับ จาระบีจะเป็นจาระบีตัวนี้นะฮะเป็นจาระบีขาวเอาไว้สำหรับหยอดพวกบูทพวกแกนโดยตรงนะฮะ นี่นะฮะผมให้ดูตัวที่ผม เปลี่ยนตัวนี้นะครับมันจะหนากว่า ตัวนี้ ซึ่งที่ผมบอกว่าตัวนี้ไม่สามารถที่จะใส่ในตำแหน่งนี้ได้เพราะว่ามันหนาติดซิงค์ตัวนี้นะครับ ซึ่ง ใส่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า ถ้าเอามาใส่ในตำแหน่งนี้จะต้องตัดซิงค์ระบายความร้อนตัวนี้ออกหน่อยนึงนะฮะก็ค่อนข้างที่จะลำบากอยู่นะครับ ก็จะต้องถอดซิงค์ตัวนี้ออกมาตัดเพื่อที่จะให้ใส่พัดลมหนาได้ และพัดลมขนาดนี้นะครับ น่าจะ ตัวนี้มัน ตัวนี้มัน50มิลนะฮะ หรือว่าหนาประมาณ5เซนตัวนี้น่าจะ40นะครับผมลองหาดูแล้วมันไม่มีขายนะ พยายามหาดู ก็มันมีแต่ไซส์นี้นะฮะก็เลยใส่ได้แค่ตัวเดียว เดี๋ยวมา ทดลองกันว่าพัดลมทั้งสองตัวทำงานหรือยังนะครับ พัดลมตัวนี้พอเปิดสวิตช์ปุ๊บมันหมุนเลยเนาะ หมุนช้าๆแปลกอยู่เหมือนกัน นะครับ จริงๆมันไม่น่าจะหมุน ไม่หมุนแล้วนะฮะ พอกิจเริ่มทำงานมันก็เริ่มหมุนช้าๆนะครับ อีกตัวหนึ่งก็เริ่มทำงาน พอกำลังวัตต์ถึงในช่วงประมาณสัก 450 วัตต์นะครับ พัดลมก็จะทำงานนะฮะ อันนี้เป็นระบบของ grid tie inverter ตัวสีแดงนะครับ ถ้ากำลังวัตต์เกิน 450 ขึ้นไปเนี่ยพัดลมจะทำงานเพื่อระบายความร้อนนะครับ ระบบพัดลมจะทำงานมี 2 กรณีก็คืออุณหภูมิสูงนะฮะก็จะมีเซ็นเซอร์พัดลมอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้า grid tie ทำงานอยู่ในช่วงไม่เกิน 450 วัตต์เนี่ยพัดลมจะไม่ทำงานนะครับ แต่ว่าเมื่ออุณหภูมิสูงถึงระดับหนึ่งนะครับพัดลมก็จะทำงานโดยมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ แต่ว่าถ้า grid tie มีกำลังการผลิตเกิน 450 วัตต์ขึ้นไปพัดลมก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ซึ่งในตอนนี้ก็ ทำงานปกติทั้ง 2 ตัวแล้วนะครับ นี่นะฮะ กำลังการผลิตของตัว grid tie ก็ปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร นี่นะครับมีกำลังการผลิตเกิน 590 วัตต์นะครับ ก็แสดงว่าผลิตไฟได้ปกติ ทีนี้ ถ้าลูกค้า เอากลับไปใช้งานแล้ว ผลิตไฟได้น้อยกว่าปกตินะครับ ลูกค้าต้องเช็คระบบของลูกค้านะครับ เช็ค แผงเช็คขั้วต่อนะครับ เช็คเบรกเกอร์นะครับ อะไรพวกนี้นะฮะ ว่ามันผิดปกติหรือเปล่า เพราะว่า เบื้องต้นที่ลูกค้าแจ้งมาก็คือ Surge Protection มันช็อตนะครับ Surge Protection ไหม้นะฮะ Surge Protection ทาง DC ไหม้ ก็แสดงว่า มันมีการช็อต มีการ surge ช็อตเนี่ยก็มีการไอแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ มีการ overload นะครับ ก็ให้ไปเช็คตามขั้วต่อต่างๆว่า มันหลวมมันละลายหรือเปล่า เลยทำให้ grid tie inverter มีกำลังการผลิตน้อยกว่าปกตินะครับ อันนี้ต้องไปเช็คดู ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้ซ่อมแซมแก้ไขในส่วนของ ตัว grid ตัววงจรนะครับ ซ่อมแซมแก้ไขในส่วนของพัดลมอย่างเดียวนะฮะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัย ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ